สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ OOH-MY แกงกับผมแกปเปอร์ฮะ
เทวีค่ะ
พระจิครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการอ่านหนังสือในเด็กไทยและเยาวชนไทยการศึกษาไทย
เขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ยอ่านหนังสือน้อยติดอันดับโลกเลยนะ
เอาง่ายๆว่าเด็กไทยขี้เกียจพี่เป็นคนหนึ่งเนี่ยที่อ่านหนังสือ 7,500 เล่มต่อวัน
ฮะ
พี่เป็นหนึ่งคนที่อ่านหนังสือเยอะมาก
มันมีแค่ 24 ชั่วโมงต่อวัน
พี่เนี่ยกูรูพี่อ่านได้ตลอด แต่ว่าพี่ไม่รู้เด็กสยามแถวเนี้ยจะฉลาดเหมือนพี่หรือเปล่า จะอ่านวันละ 7,000 กว่าเล่มเหมือนพี่หรือเปล่า
โอเค
ถ้าอยากรู้เราต้องไปรีวิว รีวิว รีวิวอ่ะถามเขา
เข้าใจคำไหมคะ เงียบฉี่
เงียบฉี่เดี๋ยวไปฉี่กันดีกว่าครับ ไป
ไปดูเลยค่ะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือไหมคะ
ก็ชอบอ่านครับ
อ่านบ้างครับแล้วแต่อารมณ์
เคยนะ
ชอบครับ
อ่านนะ
ไม่ค่อยได้อ่านครับ
เคยค่ะ
ไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบอ่าน ชอบอ่านแนวไหน
อ่านนิยายแบบพวกไซไฟ
หนังสือเรียน
หนังสือเรียนไม่ก็หนังสือการ์ตูน
ก็พวกนิยายเลย
อ่านกีฬา
อ่านในเน็ตครับ
นิยายไม่ก็นิตยสาร
นิตยสารบ้างอ่านเล่นบ้าง
การ์ตูน
ตลก
นวนิยาย
หนังสือบอล
การ์ตูนเลย
หนังสือดารา
นิยายค่ะ
อ่านการ์ตูน
คิดยังไงครับที่เขาว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อย
ก็เรื่องจริงครับ
ผมว่าอ่านเยอะนะ
ก็จริงอะค่ะเชื่อค่ะ
เชื่อ
ขนาดเพื่อนๆกันเองพวกหนูก็ยังไม่ค่อยอ่าน
ไม่ค่อยอยากจะอ่าน
มันก็ไม่น้อยนะ รู้สึกว่าก็อ่านเยอะเหมือนกัน
มันอยู่ที่ตัวคนมากกว่าว่ามีความสนใจมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการอ่าน
อย่างเพื่อนผู้หญิงนี้ก็อ่านนิยายเป็นสิบสิบเล่มแล้วก็ไม่น่าน้อยนะ
เชื่อไหมเขาบอกว่าคนไทยเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือน้อยลง เชื่อเพราะเราก็เป็นใช่ไหมฮะ
ไม่นะผมไม่เชื่อนะ
ก็อ่านน้อยเหมือนกัน
จริงครับเพราะผมไม่ได้เรียนที่ไทยแล้ว พอผมไปอยู่ที่อื่นอ่ะ คนเขาอ่านเยอะกว่าเยอะเลย
ถ้าเราไม่ได้อ่านหนังสือในหนังสือเนี่ยแล้วจะไปอ่านหนังสือที่ไหน
1 2 3
อีบุ๊ก
ในฝันวะ
ในต้นไม้
อินเทอร์เน็ตเหมือนกันครับ
อีบุ๊ก
ในเน็ตครับ
ในเน็ตครับในเน็ตครับ
ป้ายโฆษณา
ในเน็ตครับ
ป้ายแล้วกัน
ในมือถือ
ในเน็ตค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
iPad อีบุ๊กค่ะ
และเราก็ summarize มาแล้วนะฮะ
ค่ะ
summarize มาแล้วนะ
สรุป
หลังจากนี้อาจารย์รีวิวมาแล้วก็ summarize มาแล้วนะ
พี่เนี่ยบอกแล้วอ่านหนังสือเยอะเลย expert ทางด้านนี้มีความรู้
โอเค
สรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กไทยอ่านหนังสือน้อยลงจริงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะหายไปอยู่กับพวกเรื่องของโซเชียลซะมาก
ถูกต้องแต่เขาก็เปลี่ยนจากอ่านในหนังสือไปอ่านจากในเน็ตแทน อ่านในนิตยสารแทนเพราะโลกมันก็พัฒนามี media มีอะไรมากมาย
ใช่ไม่ต้องถือหนังสือแบกหนังสือเป็นปึก
อีบุ๊กงี้
อ่านในอินเทอร์เน็ตในอีบุ๊กต่างๆเนี่ยก็สามารถอ่านได้ด้วยเช่นกัน
ยังไงก็ตามก็ขอแค่ให้เราอ่านแล้วเราได้ความรู้กลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน
จะไปอ่านในป่าอะไรที่ไหนยังไงก็ได้
เอาเป็นว่านะครับอยากอ่านหนังสือเยอะมากขึ้นไม่อยากอ่านตามหนังสือไปอ่านได้นะครับ สาระดีในเว็บไซต์ oohmy.com นั่นเองครับ
ติดตามด้วยนะคะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดพี่อ่านตอนนี้พี่จะได้เป็น 8,000 เล่มต่อวัน
จริงเหรอ
ฮะ
พี่อ่านได้ 8,000 เล่มต่อวันจริงๆทุกวัน
พี่